สวัสดีครับมาพบกับ Notkung Channel เหมือนเดิมนะครับวันนี้ผมก็ไม่ skin แล้ว
เรื่องหัวดอ
แต่ก็ มาเปิดรายการ Not Kung
ยังไม่ได้ทำเองหรอกครับผมทำให้
ผมก็ไม่ skin แล้วเย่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  เกมมันต่อ
มันก็ ไม่ได้ทำเองหรอกครับมันผมทำให้มันนะครับ
เอาเว็บอะไรล่ะเดี๋ยวได้เปลี่ยนชื่อให้
ที่ผมเข้าให้เนี่ยผมไม่ได้เข้าครับ
อีเจอแอปเปิลไม่ใครเลย
เรื่องของคนครับผมเจอแกผมก็จะฆ่าเลย
โอ้ยอยากฆ่า
เหล็กเอ้ยเหล็กดีกูยังไม่ขุด
บึบบึบบึบ อันนี้ไม่ต้องสนใจนะ ปิดไปเลย
สโตนที่ขุดสโตน
นี่นะทำที่ขุดนะ
ที่ขุดสโตนได้แล้ว
ทำตัดที่เอ้ยทำขวานะ หรือ X นะ บึบ
อุ้ยเจอถ่านเป็นดองขี้
ดองขี้หมู
มุกนี่เราเจริญนะเจริญลง
โอ้ยเจอถ้ำเจอถ้ำ
ทำ ไมแขกรับเชิญของรายการคนตี Channel ไม่พูดเลยครับคุณโซดาครับ
อ้าวเฮ้ยเละดง
ตรงขี้ครับ
ดงฐานทำไม ล้อเล่น
โอ้เจอเหมือง
ดูให้ก่อนนะไม่มีใคร
ไม่มีอะไรเลยในเหมืองโอ้อะไรวะ
ในเมืองเรา มีถ่าน มีเหล็ก โอเคขุดถ่านมาด้วยนะครับ
ไม่เจอถ่าน
อยู่ไหนกันอะ
อยู่ที่เหมือง
ผมอยู่ที่
เจอเหมืองว่าขุดลงเหมืองเอง
เหมือง เจอเหมืองพี่
เจอเหมืองเป็นรูโหว่เลยตอนนี้
งั้นเดี๋ยวพี่ตัดไม้แถวนี้แป๊บนึง
เชิญ
มืดเหรอมืดเหรอต้องเจอทานเอ้ยสิต้องเจอคบเพลิง ทัดทัดทัด บึบ บึบ
นุ้ยเจอเหล็ก อุ้ยเป็นดง
ของเราเป็นดงกันแหละ
กี่อัน
เองไง
เจอน้อย
เองไง
แล้วถามมันก่อน
8
เท่ากัน
มันเห็นเหมือนเป็นดงอะ แต่ได้8น้อยจังเนาะ โอเค ฮอตปล่อยไว้ไม่ห่วง โอ้ครับห่วงเพราะไม้จะหมด
ไม่มีน้อยเหรอ
ทำไม
เรามี33อัน
เราตัดที่เอ้ยเราตัดที่ต้นเดียวเองอะ
แล้วก็เหลือแค่ต้นเดียวเลย
หรือ
เออ
ไม่เชื่อตัดต้นเดียวได้ตั้ง33อันอ๋อเอ็มแปรรูปเหรอ
เออ
แต่มันก็ไม่น่าจะถึงนะ
ถึงว่าเราขุดได้มาตั้ง10ได้ไม่ให้12อันนี่
โอเค ปึ๊บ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  บึบ เด
ที่ขุดหินจะพังแล้ว
จับจับ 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 ต้องการ8 9 9โอ้ยแหลก โอเค ฮัลโหล เงียบหมดเลย นี่นะนี่ ตัดไม้ต่อ ขอตัดคลิปอันหนึ่งนะครับโอเคกลับมาต่อนะครับ ผมไม่ได้มาช็อตนะมีคนมาช็อตนะ ตอนนี้เรามี3คนนะ นี่นะเก็บไม้เยอะๆนะ เฮ้ยเลยพี่ดาแล้วพี่ดา หวัดดี บึก เฮ้ยกีตาร์ไอ้มือแล้ว
อืม
โอ้ โน่ จึบจึบ เย้ ทุกคนมาหาเขาแล้วเขาทำเตียงแล้ว โอเค โอ เคโอ ปึ๊บ สามคนปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ มาแล้วมาแล้ว โชคดีเจอแกะ บึบเอ้ย บึบเฮ้ยทุกคนมาหาเราแล้ว
จะหาอยู่เนี่ยหาอยู่
บึบอ้าวปูคืนด้วยนะครับ ปรับมอนแล้ววะ อุ้ยยากเลยกีเตอร์
ใครปรับยากวะ
เอ็งปรับอะไร สัตว์ปรีชีพมาแล้ว
ปานกลาง
อ๋อ อ๋อ กีเตอร์ มาแล้ว no เอาอะไรบวกดีวะ pickaxe บวกนี่ ไงไม่รู้แล้วเฮ้ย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 ใจเย็นใจเย็น
บ้านเราอยู่ตรงไหนกันวะเนี่ย โอ้ skeleton
โอ้ Enderman อะไร no พี่ดาวก็หายไปไหนวะเนี่ย no เดี๋ยวมาไอ้ ตอนคลิปลงจอ ผมตอนเช้านะ ตัดคลิปแบบกลับมาต่อนะครับหลังจากที่ไปบูมมอนมานะ
บูกูขอเป็นผัก
บัวนะ ไม่ได้บูหรอกไป บ้านพี่ดานมีนะก็เลย อาศัย ไอ้นี่มันเวี่ยงมาอีก
ก็กูล็อก
น็อต
อะไรพี่
อัดคลิปอยู่เหรอ
ใช่
อ๋อเหรอ
นี่นะเดินมาไกลนะโอ๊ยตกเลย
สุดายืมโต๊ะคราฟหน่อยนะ
โอ้ครับโอ้ยเอาไม้มาเลยเอาไม้ไปเลย นี่เอาไม้ไปเลยมีชุดหนึ่งกับอีก24อันเยอะสัตว์
ไม่เอา
กีตาร์สร้างบ้านแบบประหยัดหน่อย
ไม่เยอะเยอะสัตว์
เหลือให้เขาสร้าง
ในบ้านก็มีจะเอาทำไม
เหลื อให้เขาสร้างอะ
เดี๋ยวพี่ถังดินแถวนี้ก่อนแล้วกันให้ดินมันเท่าๆกัน
ชึบ
เชิญนะ
ชึบฉับ ฉับฉับฉับ เจอเลวีเอาไม่ใช่เลวินนี่หว่า นึกว่าเลวินนั่นนี่
ดูก่อนคิด
เอ้าก็มันเห็นมันสูงอะ แต่ไม่ใช่เลวิน
ไม่มีใครมีทอสเลยใช่ไหมเนี่ย
มี
ไม่แปลกว่าข้างล่างมืดจะตาย
บึบบึบไปดีกว่าโอ้
น้องเอาทอสมานี่ดิ
มีแค่2 อันนะแบ่งกันละ1 อันถุยมี5 อัน เอาไป2
เรามาสาม มีปัญญาหาทอสแค่นี้
ไปคาไปนู่นดีกว่า ช่วยกระปุกไม้คืนด้วย ต้นไม้ ไปตัดไม้ดีกว่า กิตเตอร์
เรียกทำไม
ไม่เป็นไร เรียกเฉยๆ
เรียกทำปักเตียวอะไรวะ
เฮ้ยตรงนี้เป็นต้นไม้
ต้าไปทำมาเผื่อ
เฮ้ยตรงนี้มันต้นไม้อะไรวะต้นไม้ใหญ่ ตัดกัน
พี่ต้าไปทำเผื่อพี่ทำเผื่อให้แล้วนะ
อะไรเหรอ
ดาบ
ดาบเลย
ดาบหินทำให้แล้ว
แล้วกูจะฆ่าทำปักเตียแล้ววะ ไม่มีใครทำกล่องไหมผมขอทำนะ
นี่มาตัดต้นไม้ใหญ่ ต้นไม้ใหญ่ได้มาเยอะ
เอออย่าบอกว่าใครเอาถ่านไม้พี่ไป
ไม่ใช่ผมอะผมไม่ได้
พี่เอาไปดิ
ผมอะ ผมไม่ได้เอาโตพี่เลย แล้วไม่
ผมเอาไปแล้วนะผมจะเอาไปเผาอะไรไม่รู้ผมนึกว่ามีของผมนึกว่ามีเหล็กไงก็เลยจะดูแล้วผมก็เผลอ
ได้ใช่ไหม อ๋อเวลาเอาไป6 อันเอาไป6 อันข้างหลังมันมี12 อันเอาไปเลย6 อันข้างหลัง
มันคราฟท็อตได้ไหม
ข้างหลังเออ
ตีทำไมมันเจ็บนะ
เจ็บนะเจ็บนะ บึบบึบโอ้โหได้มาที26 อัน27 อัน แต่ขวานจะใกล้พัง ตัดทีน
อุปกรณ์หิน เกือบจะครบแล้ว
โอ้ยตัดไม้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 
ลงเหมืองดีกว่า
เราตัดไม้ให้มาให้ได้มาเยอะๆ พี่ต้าลงเหมืองดิ
ก็ลงอยู่เนี่ย
เดี๋ยวค่อยลงตาม
ตอนนี้มีท็อต25 อันแล้วนะครับผม
นะครับผม มีนะครับผมด้วยอ่ะ
ถ้าใครเจอเลยพี่ขอสัก3 อันนะ
ครับ
เอามาพี่
ทำที่ขุดเหล็กใช่หรือเปล่า
จะทำไม่ได้ถังน้ำแล้วก็มาทำฟาร์ม
ผมมีเหล็กอยู่6 อันอ่ะ
เดี๋ยวถ้ามาหาพี่แล้วเดี๋ยวพี่ขอสัก3 อันแล้วกัน
ผมก็ว่าจะเอาพอดีเลย ทำถังมาปลูกไผ่เลยปะเนี่ย บึบ
จริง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 อ่ะเขาใช้
หืม
อะไรอ่ะแท่งเขาใช้ stick อ่ะทำเป็นเอ้ยเขาใช้ stick กับ เอ้ยเขาเอาไม้ที่แปรรูปแล้วมาทำเป็น stick ใช่ปะล่ะแล้วก็มาทำเป็นแล้วก็เอา coal กับ stick มารวมด้วยกันก็จะได้ท็อตใช่ปะล่ะ
อืม
เออ มาครับเวอร์ชันใหม่อ่ะเขาสามารถเอาหินอ่ะมาทำเป็น stick ได้แท่งไม้อ่ะ แต่มันชื่อว่าแท่งหิน แล้วก็สามารถมาทำนำมาทำเป็นท็อตได้แต่ตรงที่มันเป็นไม้อ่ะของท็อตอะมันจะกลายเป็นหิน
อืมรู้
เป็นรูปร่าง
ผมรู้แล้วผมรู้แล้ว
แล้วมันครับจะทำได้ปะวะเดี๋ยวลองดิ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ผมลองแล้วเนี่ย ต้องเป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุด หรือเปล่าต้องลง mod วะ
1.8ป่ะ
หรือว่าต้องลง mod ละพี่ผมว่าต้องลง mod กว่ามั้ง
1.8มั้ง
หนึ่งจุด
1.7.10 นัวแล้วนะ ได้ยินเสียงลาวาละ
มาได้เยอะมากมาก จะตัดจนจะมืดอะจบ ไม่ได้มืดอะ จนหัวขวานจะพัง
นี่ไงเหล็กเจอสักที เจอเป็นดงเลยอย่างนี้นี่
เออเด้อ
ยอด เจอทีเดียว8 อันเลย ได้ยินเสียงลาวาแล้วเมื่อไหร่จะเจอลาวานะขุดลงแล้วเนี่ย
บึบ แล้วก็ ปุ๊บ
ลุงพีเจอเพชรแล้วเย่เฮ
งั้นคลิปแรกขอแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ เอ้ย ยังก่อนนะ
เดี๋ยวคงต้องมาต่อกันใน part หน้า
โปรดกดไลค์และกด Subscribe ด้วยนะครับ ไปแล้ว บ๊ายบา
อยากกดนะ
ย